ยไกลยังไง สวัสดีลุงเคลียร์ทุกคนนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนาครอสของผมนะฮะก็ผมมีไลฟ์สดนะครับผมช่วงประมาณอ่าจริงๆก็ไลฟ์ทุกวันแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์บ้างไม่ไลฟ์บ้างแต่จริงๆแล้วจะมาช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ผมกำลังเคลียร์โปรเจกต์อีกนิดนึงใกล้เสร็จแล้วโอเคนะฮะก็ก่อนที่จะไปดูนาครอสนะครับวันนี้ผมมีกิจกรรมของ RoV นะฮะก็วันที่ ยี่สิบแปด นะฮะวันเสาร์นะก็ให้เข้าเอ่อให้เข้าเล่น RoV นะครับแล้วก็มาสุ่มคูปองกันนะฮะก็จะสุ่มได้สูงสุด สิบ ครั้งเลยก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับแล้วก็จะมีอ่า skin ให้เล่นฟรีตลอดกิจกรรมด้วยนั่นเองนะครับก็ลองมาเล่นกันได้ก็เปิดให้เล่นทั้งหมด สิบเอ็ด skin เลยตามภาพเลยนั่นเองนะครับก็จะเป็นระดับ เอฟ เอ็ม วี พี และและที่สำคัญเนี่ยคือคุณสามารถมาสุ่มหาคูปองกันได้นะฮะก็คือสุ่มฟรีนะฮะสูงสุด สิบ ครั้ง คือถ้าใครโชคดีก็ได้ ห้าร้อย แต่ถ้าใครแบบโชคดี สิบ ครั้งเลยสุ่ม สิบ ครั้งปุ๊บก็ได้ ห้าพัน เลยนั่นเองนะครับผมก็วันที่ ยี่สิบแปด นี้ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผม RoV นะฮะเข้ามาล็อกอินหรืออะไรก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับนาครอสไปกันเลยครับผมใครที่กำลังหา ไอ ดี RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ที่มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบการันตีผู้ติดตาม สองแสน คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิป ผมโดนผลักเข้ากำแพง ไม่เป็นไรสองวิตายอยู่ เรียบร้อย เอาคลิปตัวนี้ก่อนนะไปฟาร์มตัวเดิมเอ้ยออกตุกๆนิดนึงนะ
Belong to everyone. This magic show does not need applause.
สองวิผมว้าขึ้นไปด้านบน ไม่มีผนิตอ่ะ
That's what you call a true.
โอ้โหโดนอะไรอ่ะ โดนอีโดเมียเหรอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เพื่อนโดนอะไรกันหมดอ่ะ
Shatter the chains.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมาปากูเหี้ย ผมชอบดูนาคอสมากอ่านาคอสตัวคิวใช่ปะล่ะอุ้ยอือหืออือหืออือหือเกี่ยวได้อีกอ่า เออจะมาเอา buff ฟ้าแม่งก็ไม่ได้กดผนิตก็ยังไม่ได้อ่ะเมื่อกี้ คือผมมีความพยายามมากในการที่จะเอา buff ฟ้านะ
super creep กำลัง
เฮ้ยมามา
To everyone.
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
Show does not need applause.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มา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 ศูนย์สามมาศูนย์สามมาศูนย์สามแล้ว
Oneself.
ม้าไม่น่าจะแพ้ดีเลย แต่ขาดเลยแพ้ขาดเลยแพ้ยับเลยได้ฟ้าแล้วเว้ย มันไม่เฮ้ยมันไม่มีฟิกนะเกี่ยวได้สักหน่อยเองนะโดนเฮ้ยอะไรเนี่ยมันตีสองทีนะเอา dark เลยดีกว่าว่าให้เตะพอได้เล่นนะมาเปิดไมค์ <laughs> กูต้องฟังไหมเนี่ยไม่ฟังดีกว่าเฮ้ยกูจะไปดีไหมเนี่ยเพราะมีแข็งมันตีอีกรอบฮะม้าตายโอเคไอ้สัตว์กูยังไม่ได้อยากกลับอ๋อ
เราถูกโจมตี
โอเล่นยากอย่างว่าตานี้ ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
Inspires me.
อันนี้เล่นโคตรยากอ่ะเก็บแถบก่อนดีกว่าแม่งเห็นผมหมดอันตีไหมนะโอ้โหไปก่อนเอ้ยม้ามันมาแล้วมัน solo queue แล้วมัน solo queue แล้วมัน solo queue แล้วซีซีเยอะชิบหายฝั่งตรงข้ามมาเริ่มมีของไงใช่ปะ <laughs> มันเดอร์รวยผมต้องหาตังค์ให้รวยสี่พันสามสี่พันสี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยงานไม่ไปถ้ากินงานไปก็ได้ได้อยู่ถ้าผมเข้าไปเข้าสุดอะผมจะตายปะวะงานไม่ไปติดกำแพงดอเรีย
Inspires me further.
เห็นแต่หน้าดอเรียทำ wave ก่อนตัวละครเราไวเราทำ wave ให้รวยเฮ้ยมามาเรียกเรียกเรียก
An ally has been defeated.
To the constellations!
โอ้โห ไม่ก็ แม่ง เบื่อตัวมันจริงเก็บ skill ไว้นะเผื่ออิลูเมียนติ ดูเลือดก่อน อ่าไม่ตายละ ตายไหมนะตายเหอะนะ ไม่ตายวะ ไปไปไปรัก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 
รวมตัวโจมตี Dark Slayer
มาดิเพื่อน โอ้ไม่มีใครช่วยกูเลย เอาดีๆ เราเริ่มรวยแล้วพอเริ่มกลางเกมได้ดาบขีปุ๊บเราจะเริ่มฟาร์ม ฟาร์มได้ดีละ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
วู้ฮู้วู้ฮู้โดนโดนเฮ้ย อ้าเออกูไม่เข้า ปาด ไม่อยากโดนซีซีเอ้ยไกลยังไง ไปแล้ว มันตีไหม เฮ้ย โอ้โห ดูเลือดก่อนได้ไหม
An ally has been defeated.
เฮ้ยอ๋อ แหลกแหลก
Destroyed a tower.
มันแหลกอะเมื่อกี้ ไอเครือข่ายคู่ แหลกเกมหรือว่าแหลกเน็ตผม อ่ะตอนนี้เริ่มแรงแล้ว เฮ้ยตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาเฮ้ยหรือว่าเอาวะเฮ้ยกดผิดกดผิด มัน work ผมที่เดียวตายเนี่ย มันเดินมีของเนี่ย
I don't revel in applause.
ผมต้องเล่นระยะกับมันค่อยๆป่าใช้คิวสองแบบจึ๊ก
Core indeed inspires me further.
ๆเข้าไปงัดแบบปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 ปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้โหตันโดนด้วยโอ้โหโอ้ โอ้ อันติ เยอะแยะมากมาย แต่มันไม่มีรีสองทีนะ เล่นดิเล่นดิเล่นดิ อุ้ย อยากเล่นอ่ะ โอ้ยมัน flicker ตายกูอ่ามันก็ flicker เหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนกู flicker เอ้ยเอ้ยอ้าวอย่างนี้สวย
Shift the stars. Change the shadow. Don't blink. Magic is just beginning.
โอ้โห โอ้โห ก็ผมต้องเข้าจังหวะสองแล้ว ผมเปิดไม่ได้ละ เน้นอะไร เน้น เน้นดีแลก หรือเน้นเอลสูดีวะ แต่เอลสูอิมแพกน้อยนะเกมนี้
Takes two steps. Shatter the chains and return to the stars.
โอ้โหโห แม่งตันกูเกือบกูไม่ได้บัฟฟ้า ไอ้เหี้ยตลกละ เออเจ็บปวดนะ เจ็บปวดนะ เปิดอันติการซีซีออกมา บอกเลยเจ็บปวดนะ มันเริ่มไม่อยู่อ่ะ แพ้ได้ทั้งที เออเออกูตายอย่างงี้กูตาย เออเออ
An ally has been defeated. Legendary.
โอ้ ไอ้เหี้ยเกมมันจะแหลกอะไรเนี่ย เกมแหลกเฉย ทำเว็บทำเลนเดียวเหรอ
This magic show does not need
อันติแล้วเว้ย เฮ้ย ผมลากคิวไม่ออกเฉย จบเลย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  เรียบร้อยครับผม บิบบับฉับไว เกมแหลกอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมรีเกมใหม่ก่อนนะ เกมมันแหลกอะไรไม่รู้อ่ะ อืม ตอนนี้ห้าพันหก แต้มห้าพันหกแล้วนะ นาคอส หกสิบหกดาวในอันดับสอง เฮ้ย จริงๆต้องเป็นผมนะ ฮายามันเอาเยอะช่วง late game